น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ เห็นน้องเนยเต้น challenge เพลง Cluction ด้วยค่ะ อูอูวะอูอูอูวะอูอู อูอูวะอู Hong Kong hit the klaxon โอ้ น่ารักไหมไม่รู้เหรอ
ใจได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan
ค่ะ น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ ค่ะ อะไรนะ อือหือ ค่ะ น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ วันก่อนเห็นน้องเนยเต้น challenge เพลง Cluction ด้วยค่ะ ถ้างั้นน้องเนยจะมาดูคอนเสิร์ต ของพวกพี่มินนี่ตอนวันที่ สิบเก้า ตุลานี้ไหมคะ
การเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ น่ารักจังเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ วันก่อนเห็นน้องเนยเต้น challenge เพลง Cluction ด้วยค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ลองเต้นกับพี่มินนี่ด้วยกันอีกรอบได้ไหม โอเค โอเค หนึ่งสองสาม อูอูวะอู อูอูวะอูอู อูอูวะอู Hong Kong hit the klaxon อูอูวะอู อูอูวะอูอู อูอูวะอู Hong Kong hit the klaxon <laughs> ใช่เก่งมากขอบคุณค่ะ โอ้ น่ารักไหมไม่รู้เหรอ ได้สิ โอเค <laughs> ค่ะ อะไรนะ อือหือ อยากมาดูคอนเสิร์ตเหรอ เฮ้ย ไมค์สีชมพูด้วยอ่ะ โอ้ ถ้างั้นน้องเนยจะมาดูคอนเสิร์ต ของพวกพี่มินนี่ตอนวันที่ สิบเก้า ตุลานี้ไหมคะ โอเค งั้นเจอกันที่คอนเสิร์ตนะ โอเค
Okay.
บ๊ายบาย
รักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม ใจได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ